วันนี้นะครับเรายังอยู่ในการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ พูดถึงความหมายและความสำคัญของอาชีพนะครับ มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ครับ อธิบายความหมายและความสำคัญของอาชีพได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ปฏิบัติการค้นหาและก็รวบรวมข้อมูลอาชีพด้วยตนเองนะครับ ข้อที่ 3 ครับ มีเจตคติที่ดีนะครับ ต่ออาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มาดูต่อเลยนะครับ มาดูอาชีพต่างๆก่อนนะครับ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ประการแรกนะครับ อาชีพหมอครับ มีหน้าที่รักษาคนป่วยนะครับ ต่อมาครับพยาบาล ดูแลคนป่วยเป็นผู้ช่วยของหมอนะครับ ต่อมาครับเกษตรกรนะครับ ปลูกพืชผักผลไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ ต่อมาครับพนักงานต้อนรับครับ รับรองบริการผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ในองค์กรนั้นๆนะครับ ต่อมาครับทหารนะครับ รักษาความมั่นคงปกป้องดูแลประเทศนะครับ คราวนี้มาดูตำรวจนะครับ จับโจรผู้ร้ายผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ ต่อมาครับครูนะครับ สอนหนังสือให้ความรู้แก่นักเรียน ต่อมาครับเป็นนักธุรกิจครับ ผู้ประกอบการเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ แล้วก็มาดูในฝั่งของพ่อค้าแม่ค้านะครับ เป็นผู้ประกอบการอาชีพค้าขายนะครับ มาดูพ่อครัวแม่ครัวนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับในการทำอาหารนะครับ คราวนี้มาดูความสำคัญของอาชีพนะครับ อาชีพนะครับทำให้มีรายได้นะครับ ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นค่าอาหาร ค่ารถโดยสารนะครับ ค่าเสื้อผ้า ค่ายารักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็มาดูความสำคัญต่อครอบครัวนะครับทำให้มีรายได้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ เป็นค่าอาหารนะครับ เป็นค่าน้ำค่าไฟ เป็นค่าเช่าบ้าน เป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับ ต่อมานะครับเป็นความสำคัญต่อสังคมครับ เกิดการกระจายรายได้นะครับ เศรษฐกิจดีขึ้น แล้วก็ทำให้มีเงินสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ อย่างเช่นถนนนะครับ สะพาน อาคารนะครับ แล้วก็สนามบินนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ สรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็เข้าใจนะครับในวันนี้นะครับ จดบันทึกลงในสมุด แล้วก็ส่งใต้โพสต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ